พี่อยู่หน้าห้อง
พี่ก้อยมาทำไมอีกคะวุ่นวายจริง
อลิสรู้ว่าเบลเป็นคนเห็นแก่ตัว แต่ไม่คิดว่าจะเลวขนาดนี้ เบลรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอมนฆ่าแม่กรแต่เบลก็ไม่ยอมพูดสักคำ ไหนบอกว่ารักกรไง เบลทนเห็นกรเสียใจได้ยังไง จิตใจทำด้วยอะไรคะ
เบลก็รู้สึกแย่นะ เวลาเห็นกรร้องไห้เบลปวดใจมาก แล้วตอนที่ป้านีถูกฆ่าตายใหม่ๆเบลแทบไม่ห่างจากกรไปไหนเลย คอยอยู่ดูแลกร แล้วก็ช่วยหาหลักฐานเอาผิดอามน
อ๋ออลิสรู้แล้ว ทำไมเบลไม่ยอมบอกกรว่าเห็นอมนฆ่าแม่กรเพราะเบลอยากเป็นผู้ช่วยกรนี่เอง
ไม่ใช่อย่างนั้นอลิส
เบลมีญาติเป็นอัยการยังไงก็ช่วยเรื่องคดีได้อยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่โดนอมนขู่ฆ่า เบลก็ไม่มีความจำเป็นต้องกลัวเลย รวยขนาดนี้จะหนีไปเมืองนอกเมื่อไหร่ก็ได้ มีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละ ที่เบลเลือกที่จะปิดบังกร เบลอยากเป็นคนที่เข้าไปโอบอุ้มกรในวันที่กรไม่เหลือใคร เพื่อกรจะหันมารักเบลไง คนที่เบลรักไม่ใช่กรหรอก เบลน่ะรักตัวเองต่างหาก
โอ้โห คุณน้องหักหลังเพื่อนรักตัวเองเนี่ยก็ว่าแย่แล้วนะแต่หักหลังผู้ชายที่ตัวเองรักเนี่ย มันสุดยอดแย่ไปเลยจ้า โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
เบลเข้าใจแล้วว่าทำไมอามนถึงอยากฆ่าปิดปากพี่ เพราะพี่มันปากดีแถมยังโง่อีกด้วย
อ้าวอีนี่ใครกันแน่ที่โง่ฮะถึงได้ไม่รู้ตัวว่าอลิสตามมาเนี่ยพาฉันซวยไปด้วยเลยแกต่างหากที่โง่
แล้วพี่จะไปบอกอลิสทำไมล่ะว่าเรารู้กันน่ะ
อลิสมันมีคลิปไงแกต่างหากโง่ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยมาว่าฉันโง่อีก
เบลให้ได้แค่5 ล้านค่ะ แล้วพี่ต้องใช้คืนด้วย โอเค5 ล้านก็5 ล้าน แต่ว่าเบลต้องโอนให้พี่ตอนนี้เลยนะ จะรีบไปไหนอะคะ ยังไม่ได้ทำเรื่องขอวีซ่าเลยถึงเวลาเดี๋ยวเบลให้เองค่ะ ไม่เบี้ยวแน่
เอาจริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากไปอยู่เมืองนอกนะ แต่ว่าพี่กลัวโดนอมนฆ่าปิดปาก
พี่ก้อยมีส่วนฆ่าแม่กร ถึงได้กลัวอมรฆ่าปิดปาก
อลิสจะเอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจนะพี่ไม่อยากโดนตำรวจจับ
ถ้าไม่อยากให้คลิปนี้ถึงตำรวจ พี่ก้อยก็ทำตามที่อลิสบอกสิคะไลน์ไปหาเบล แล้วบอกว่าพี่อยากเจอ
ป่านนี้เบลคงกลับคอนโดไปแล้ว
งั้นเราก็ไปที่คอนโดเบล ถึงแล้วค่อยไลน์ไปบอก
ก็พี่ดันพูดว่ากลัวโดนอามนฆ่าปิดปากอลิสก็เลยรู้ไงว่าเราทำอะไร
ใครกันแน่ที่ไม่มีหัวคิดฉันจะรู้ไหมว่าอลิสแอบฟังอยู่อ่ะแล้วตอนแรกฉันนัดแกมาเจอที่คอนโดแกก็ไม่ยอมให้มาเจอนัดไปที่ร้านอาหารแกนั่นแหละโง่
ก็ตอนนั้นแม่เบลอยู่ขืนมาที่นี่แม่เบลก็รู้สิว่าเราทำอะไร
แกมันไม่มีหัวคิดแกพาฉันซวย
ก็พี่นั่นแหละโทรมาทำไมล่ะ
พอได้แล้ว อลิสจะไม่บอกตำรวจ ว่าพี่ก้อยกับเบลมีส่วนในการฆ่าแม่กร ต้องให้กรเป็นคนแจ้งเอง
อลิสห้ามบอกก่อนนะ
เบลจะเป็นคนบอกกรเอง หรือจะให้อลิสเป็นคนบอก